ลุกเมฆกลับได้ละร้านจะปิดแล้วเนี่ย ไก่ข่าวเฉาที่มันออกมา แกรู้ว่าแกผิดแกก็ยอมรับดิแกกินเข้าไปแล้วมันจะได้อะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้เมฆข่าวมันไม่ได้หาย ออกไปยอมรับขอโทษ แค่นั้นเอง แกไม่ฟังที่ฉันพูดเลยใช่ไหม ร้านมันก็ปิดแล้วกลับได้แล้วเมฆ
พี่กิฟกลับไปเถอะครับ ไม่อยากอยู่คนเดียว
กับข่าวเฉาที่มันออกมา บริษัทก็แก้ให้แกแล้วไง ว่าเป็นคลิปก่อนที่แกจะเข้าวงการอ่ะ แกแค่ยอมรับ ออกไปขอโทษ มีแฟนคลับเขาพร้อมจะให้อภัยแกอยู่ตั้งเยอะ
มันสายไปแล้วครับพี่ ทุกอย่างแม่งพังหมดแล้วอะ
มันไม่มีอะไรพังเมฆ แกแค่ขอโทษ เรื่องมันก็จบแล้ว
พี่กิฟกลับไปเถอะครับ เด็กในสังกัดมีอีกเยอะอะที่พี่ต้องดูแลอะ พี่อย่ามัวเสียเวลากับนักแสดงซีรีส์เรื่องเดียวที่ดับไปแล้วเพราะเรื่องข่าวแบบผมเลยครับ ผมขอโทษนะครับที่ทำให้พี่ผิดหวังอะ
ฟัง ฉันไม่เคยผิดหวังในตัวแกเมฆ กับข่าวเฉาที่มันออกมา มันไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยเว้ย แต่เรื่องที่มันจะทำให้ฉันผิดหวังอะ คือวันนี้แกไม่สู้ แกยอมทิ้งทุกอย่างหมดเลยอะ แกรู้ป่ะ มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยเข้าวงการมา มีข่าวเฉาเรื่องผู้หญิงด้วย สุดท้ายเขาก็ผ่านไปได้ เพราะฝีมือการแสดง ฉันอยู่กับแกมา แกเป็นน้องที่ฉันรักมากนะเว้ย แกจำได้ไหม วันแรกที่ไปแคสติ้งอ่ะพูดว่าไง อยากเล่นมาก ได้เล่นแล้วไง
ครับ
เริ่มต้นใหม่เมฆ ไม่มีอะไรสายเลย แกมีพรสวรรค์เรื่องนี้นะเว้ย คนล้มอ่ะ แค่ลุก ถ้าแกโดนคนผลักอ่ะ เดี๋ยวฉันพาแกลุกเอง ไม่มีใครเกิดมาไม่เคยล้มเว้ย มีแต่คนแพ้อ่ะ แม่งไม่สู้อะไรเลย อยากไปเคลียร์ไหม
ครับ
ฉันพาแกไปเคลียร์เอง สู้เว้ยไอ้น้องรัก ไปกลับบ้าน